วันนี้ยายมนจะต้มก๋วยจั๊บญวนนะคะ อันนี้น้ำซุปเราก็มีตีนไก่โครงไก่แล้วก็ไชเท้านะคะ น้ำซุปของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะยายมนใส่สามเกลอนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีตำใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ยายมนก็จะใส่เส้นนะคะ เส้นนี้เป็นเส้นเปียกนะคะยายมนซื้อมาจากร้อยเอ็ดลอสแอนเจลิสบ้านยายแดงค่ะ นี่ยายมนล้างแล้วนะคะ ยายมนก็จะใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะคะ มือยายมนสะอาดแล้วนะคะยายมนล้างเรียบร้อยแล้วค่ะยายมนก็จะคนนิดนึง เดี๋ยวยายมนปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอประมาณสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวยายมนจะมาเปิดดูอีกทีนึงคะว่าเส้นสุกหรือยังนะคะ ตอนนี้เส้นเราก็เริ่มฟูเริ่มลอยนะคะ ใกล้จะสุกแล้วยายมนก็จะเติมหมูเข้าไปนะคะ เติมหมูสับนะคะ หมูสับนี้ยายมนก็หมักบางๆไว้แล้วนะคะยายมนใช้มือนะคะ มือยายมนสะอาดแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนๆยายมนเติมหมูก่อนนะคะ ตอนนี้ยายมนก็ใส่หมูเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปรุงเครื่องค่ะ นี่ใส่ผงนัวไปประมาณ1ช้อนชา ใส่ผงปรุงรสไป1ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมันหอยไปค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าหมูยายมนหมักบางๆไว้แล้วนะคะ กลัวมันเค็มค่ะ ถ้าขาดอะไรเดี๋ยวเราค่อยเติมนี่ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ต้มก๋วยจั๊บญวน ใส่หมูสับใส่ตีนไก่นะคะ อร่อยเลิศสูตรยายมนเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่หน้าตาน่ารับทานนะคะ นี่ นี่เดือดปุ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 เลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเส้นสุกเส้นก็จะลอยขึ้นมานะคะ เส้นนี่เส้นใกล้จะสุกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ สูตรยายมนนะคะ อร่อยเลิศสูตรยายมนเลยค่ะนี่มาดูเลยค่ะ ถ้ามีฟองเราก็ตักฟองทิ้งหน่อยนะคะ นี่ยายมนก็จะตักฟองทิ้งนะคะ ฟองเราไม่เอานะคะนี่เดือดแล้วนะคะ เดือดน่ารับทานเลยค่ะ โอ้สูตรยายมนเลยค่ะ อร่อยเลิศสูตรยายมนนะคะ นี่เดือดเต็มที่นะคะยายมนก็จะหรี่ไฟนิดนึงนะคะ น้ำซุปเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ใส่สามเกลอค่ะ ใส่เกลือค่ะ น้ำมันหอยผงปรุงรสผงนัว ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ สูตรบ้านยายมนนะคะ สูตรบ้านใครก็บ้านมันนะคะยายมนใส่หัวไชเท้าด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะจะได้เพิ่มรสชาติความหวานนะคะ บางบ้านก็เติมน้ำตาลกรวดบ้านยายมนไม่ได้เติมนะคะ ใครชอบกินหวานก็เติมเอานะคะ เพราะว่ายายมนไม่ชอบกินหวานนะคะ สูตรยายมนอร่อยเลิศนะคะ สูตรใครก็สูตรมันนะคะ ต้มก๋วยจั๊บญวนใส่ตีนไก่ใส่หมูสับค่ะ โอเคนะคะ เพื่อนๆค่ะบ๊ายบายค่ะ นี่หน้าตาน่ารับทานไหมคะ ดูค่ะ เดือดปุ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 เลยค่ะบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ